สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูวิธีการตั้งเวลาเปิดปิดปั๊มน้ำ2ตัวสลับกันแบบอัตโนมัติด้วยการใช้ Timer DC ครับซึ่งใช้งานง่ายนะครับเคสนี้ผมมีปั๊มน้ำอยู่2ตัวตอนนี้ทำงานอยู่ตัวที่1นะครับซึ่งเปิดให้ทำงานตลอดนะครับส่วนตัวที่2ดับอยู่ซึ่งสลับกันทำงานได้เคสนี้ปั๊มน้ำ2ตัวจะต้องมีสเปคที่เหมือนกันอย่างเช่นปั๊มน้ำ72 โวลต์2ตัวแต่มีแผงแค่ชุดเดียวเราสามารถที่จะสลับกันเปิดได้นะครับอย่างเช่นเรา ดูดน้ำบาดาลเติมลงสระนะครับแล้วบนสระนั้นเราปลูกพืชอยู่แล้วเรามีปั๊มหอยโข่งหรือปั๊มจุ่มอีกตัวหนึ่งที่สเปคเดียวกันต้องการสลับให้ปั๊มหอยโข่งเนี่ยทำงานรดน้ำรอบสระเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วปิดเองจากนั้นก็เติมน้ำลงสระต่อแบบนี้อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาเปิดปิดสลับกันนะครับมาดูวิธีการใช้งาน timer ตัวนี้กันครับแล้วก็วิธีการตั้งค่ากันครับแผงที่ผมมีอยู่ก็คือ550 วัตต์จำนวน3แผงต่ออนุกรมกันอยู่นะครับถ้าใช้กับปั๊มน้ำก็คือต้องเป็นปั๊มน้ำ72 โวลต์ครับในตู้นี้ครับจะมีตัว timer นะครับเบรกเกอร์ตัวที่1แล้วก็เบรกเกอร์ตัวที่2ซึ่งเบรกเกอร์ตัวที่2เนี่ยไม่ได้ใช้แต่อย่างใดนะครับผมปิดไว้มีแค่แผงชุดเมื่อกี้ชุดเดียวกันนะครับสายแผงมาเข้าด้านบนนะฮะแล้วก็ปล่อยไปใช้ผ่านตัว timer ตัวนี้นะครับซึ่ง timer ตัวนี้เป็น timer 150 โวลต์ DC เราสามารถเอาไฟ แรงดัน3แผงอนุกรมกันเนี่ยไปเลี้ยง timer ได้แล้วเอาสายบวก ไปใช้ในการเป็นสวิตช์เปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองด้วยการตั้งเวลาผ่าน timer ตัวนี้นะครับมาดูกันครับสายไฟสีดำ2เส้นคือไปหาปั๊ม2ตัวนะครับอันนี้ปั๊มตัวที่1ตัวที่2หรือแล้วแต่เราจะกำหนดปั๊มนั้นตัวไหนอันนี้ไม่ซีเรียสนะครับก็คือใช้งานกับปั๊มได้2ตัวแต่ต้องสลับกันนะครับวิธีการต่อใช้งานเบื้องต้นนะฮะสายบวกลบของแผงเนี่ยมาเข้าที่เบรกเกอร์ตัวเดียวนะฮะเบรกเกอร์ตัวเดียวอันนี้แค่พ่วงมาใช้ปิดไว้พ่วงไปใช้ที่อื่นนะฮะทีนี้ออกจากเบรกเกอร์นะฮะฝั่งลบฝั่งบวกนะครับให้ตรงกันนะครับอันนี้ DC เราใช้งานเราต้องมีพื้นฐานแล้วถ้าเราติดตั้งปั๊มน้ำใช้ด้วยตัวเองได้แล้วต้องมีพื้นฐานตรงนี้นะครับบวกลบสายต้องตรงกันสีแดงนะครับ บวกสีดำเป็นลบนะฮะแดงอยู่ฝั่งซ้ายนะครับออกก็จะเป็นบวกนะครับฝั่งขวาออกก็จะเป็นลบฝั่งขวาจะมีสายไฟอยู่3เส้นซึ่งสายลบทั้งหมดนะฮะเส้นที่1ไปหาปั๊มตัวที่1นะครับเส้นที่2ไปหาปั๊มตัวที่2อันนี้คือลบทั้งหมดนะกำหนดก็คือผมเอามาใช้เป็นสายลบแทนสายลบเลยเป็น VCT เบอร์ 2.5 นะครับ สีดำสีฟ้าแล้วก็สีขาวเนี่ยผมกำหนดให้เป็นลบเลย คือไฟที่วิ่งในสายเนี่ยคือสายลบนะครับ อันนี้ก็คือจะมี 3 เส้นนะครับ ถ้าปั๊ม 2 ตัวก็จะมี 3 เส้นนะครับ เส้นที่ 1 ก็คือไปหาปั๊มตัวที่ 1 เส้นที่ 2 หาปั๊มตัวที่ 2 และเส้นที่ 3 เนี่ยเข้าไปเลี้ยง timer ของฝั่งลบ นะฮะ ทีนี้ขาบวกนะครับ ขาบวกจะมีอยู่ 2 เส้นนะครับ เส้นที่ 1 ไปเลี้ยง timer ข้างบนนะครับ เส้นที่ 2 เอามาเลี้ยงตัวหน้า contact ตัวนี้สายบวก เนื่องจากตัว timer ตัวนี้เขาเอาสายบวกใช้ในการเป็นสวิตช์นะครับในการเปิดปิดผ่าน timer นะฮะ เพราะฉะนั้น ไฟเลี้ยงนะครับจะมีข้างบนนะฮะต้องเลี้ยงข้างบนก่อนนะครับ ลบบวกเนี่ยบอกไว้ชัดเจน เราต่อสายลบเข้าข้างบนสายบวกเข้าข้างบนขันน็อตเข้าไปนะครับทีนี้สายเลี้ยงฝั่งที่ 2 คือเลี้ยง ตัวมารอตัวสายบวกนะครับ หมายเลข3นะครับมันจะมีหมายเลข 3 หมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 3 คือสายบวกเข้าไปเลี้ยงนะครับ จากนั้นหมายเลข 4 หมายเลข 5 นะครับ เราใช้ในการ เสียบ สายบวกของปั๊มทั้ง 2 ตัวนะครับสะพานไฟนะครับสัญลักษณ์ตรงนี้จาก 3 ถึง 5 เนี่ยมันจะถึงกันเลยนะครับ มันจะถึงกันเลยหมายความว่า นะครับเมื่อเราเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ ไฟ จากหมายเลข 3 จะวิ่งไปช่องหมายเลข 5 อยู่ตลอดเวลา นั่นแหละครับ เอาหมายเลข 5 เนี่ยไปใส่ปั๊มที่เราต้องการเปิดตลอด อย่างเช่น เติมสระตลอดทั้งวัน เราก็เอาสายหมายเลข 5 สายบวกหมายเลข 5 เนี่ยไปเข้าที่ปั๊ม submerse ครับ นะครับ ไปเข้าที่ปั๊ม submerse นะครับ แล้วก็หมายเลข 4 ถ้าต้องการสลับมาเปิดหมายเลข สลับมาเปิดปั๊มหอยโข่งแค่บางเวลาอย่างเช่นครึ่งชั่วโมง เราก็เอาสายปั๊มหอยโข่งเนี่ยมาต่อที่ขั้วของหมายเลข 4 นะครับ จากนั้นเราก็ไปตั้งเวลาตรงนี้นะครับ การตั้งเวลาตรงนี้ก็คือตั้งเวลาปั๊มหอยโข่งครับนะฮะเราตั้งเวลาปั๊มหอยโข่งตั้งเวลาของ contact ที่บางเวลาเท่านั้นนะครับส่วนหมายเลข5เนี่ยไม่ต้องตั้งเวลา เพราะเมื่อใดก็ตามที่ยังไม่ถึงเวลาที่ปั๊มหอยโข่งทำงานเนี่ยไฟก็จะวิ่งไปหมายเลข 5 ตลอดเวลา นี่ก็คือวิธีการต่อสายไฟนะฮะออกจากเบรกเกอร์ไปเลี้ยง timer ก่อนลบบวกนะครับ แล้วออกจากเบรกเกอร์ สายบวกไปเข้าสวิตช์นะฮะส่วนสายลบเนี่ยเราไปเข้ารอที่ปั๊มได้เลยนะครับ สังเกตว่าสายลบเนี่ยก็คือออกจากเบรกเกอร์ไปปั๊มได้เลย 2 ตัวนะครับ ไปรอเลยนะครับ เอามาเป็นสวิตช์แค่สายบวกของปั๊มทั้งคู่นั่นเองนะฮะ จากนั้นวิธีการตั้งเวลาของ timer นะครับ ตัวนี้เป็น timer ของ Mtec นะครับ วิธี การตั้งเวลานะครับเหมือน timer ทั่ว ๆ ไปเลยนะครับ มี ปุ่ม P D บวก H บวก M บวก ปุ่มรูปนาฬิกานะครับ ปุ่ม Reset ปุ่ม Manual แล้วก็ปุ่มเคลียร์ ปุ่มเคลียร์ก็คือเวลาเราตั้งเวลาไปแล้วเราเซตค่าไปแล้วเราจะกดพวกนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยครับผมกดไม่ได้นะฮะเราต้องมากดปุ่มเคลียร์ก่อนถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเวลาที่เราตั้งได้อย่างเช่นตั้งเวลาผิดนะครับก็มากดปุ่มเคลียร์4ครั้งมันก็จะสามารถที่จะตั้งเวลาใหม่ได้ ผมจะกดรีเซ็ตก่อนนะครับ ทุกอย่างดับนะฮะ แล้วจะเริ่มใหม่นะครับเราต้องมาตั้งเวลาก่อนนะครับผมให้เวลาตอนนี้ 11 นาฬิกานะครับ 11 นาฬิกานะฮะ ผม ก็ตั้งเวลา 11 วันนี้วัน พฤหัสเราต้องตั้งเวลาปกติ ตามเวลานาฬิกาก่อนวันและวันที่และเวลาเรามาตั้งวันก่อนวันนี้คือวันพฤหัสนะครับก็กดไปตัวเลขมันจะวิ่งไปนะครับเลขด้านบนสุดนะครับเป็นพฤหัสนะฮะ ก็วันที่จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะฮะ อังคารพุธพฤหัสโอเคเวลา 11 นาฬิกานะครับ D บวกคือวันที่ H บวกคือเวลานะครับ 11 นาฬิกาตรง11 นาฬิกาถูกต้องแล้วจากนั้นผมจะมาตั้งให้ตัวปั๊มหอยโข่งที่ทำงานแค่บางเวลานะครับเพราะว่าตัวนี้การตั้งค่าก็คือตั้งค่า contact หน้า4นะครับ contact หน้าที่5เนี่ยทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วเราก็เอาไปใช้กับปั๊ม submerse ให้มันเปิดทั้งวันนะทำงานทั้งวันอยู่แล้วแต่เราอยากแบ่งสลับให้มันมารดผัก ผ่านหอยโข่งแค่บางเวลาก็ตั้งเวลาก็คือ contact หน้าที่4นั่นเองตัวนี้ช่องนี้สายตัวนี้คือสายไปหอยโข่งนะครับ ก็กดตั้งเวลาโปรแกรมที่1นะครับ P บวกนะครับเราจะตั้งเวลากี่วันนะครับมาที่ day day ก็คือทุกวันนะครับตัวนี้จะโชว์ทุกวันเลย Monday Tuesday ตรงเนี้ยจนถึงวันอาทิตย์ทุกวันโอเคถูกต้องแล้วเราจะเปิดเวลาไหนผมเปิดเวลา 11 นาฬิกา30 นาที ผมทดสอบให้ดูนะครับ H บวกคือเวลา M คือนาทีนะครับกดเข้าไปตัวนี้ยังเป็น1 on อยู่นะคือโปรแกรมที่1นะครับ เข้าใจนะครับตรงนี้ นะครับไม่เข้าใจก็ ย้อนมาดูใหม่ได้นะครับ เปิดเวลา 11 นาฬิกา30 นาทีให้หอยโข่งทำงานแล้วไปหยุดที่ 11 นาฬิกา40 นาทีแล้วก็จากนั้นกด P อีกหนึ่งครั้งเป็น1 off แล้วอันนี้อยู่ในโปรแกรมที่1เปิดไปแล้ว 11:30 ทีนี้คุณจะปิดเวลาเท่าไหร่ปิดวันที่เท่าไหร่ ปิดนะครับตั้งเวลาคือทุกวันตัว day ก่อนต้องเป็นทุกวันเหมือนเดิมแล้วปิดที่ 11 นาฬิกานะครับกดเข้าไป 11 นาฬิกานาที40 นาทีนะฮะตั้งแค่โปรแกรมเดียวคือมันทำงานครั้งเดียวแล้วก็หยุดเลย 40 นาทีโอเคแค่นี้นะครับเวลาเรากด ไปอีกหนึ่งครั้งคือการตั้งเวลาโปรแกรมที่2ให้มันเปิดเวลาไหนปิดเวลาไหนอีกนะฮะอันนี้คือผมตั้งแค่เวลาเดียวให้ดูนะครับถ้าใครจะตั้ง เปิดบ่าย 3ปิด4 โมงเย็นอีกก็ตั้งเวลาที่2ได้เลยจากนั้นกดมาปุ่มนาฬิกาทุกอย่างเวลาตั้งเสร็จกดมาดูที่อยู่หน้าปุ่มนาฬิกานะครับวันที่คือวันพฤหัสนาฬิกานี้ปกติ นะครับ ตรงเนี้ย manual ตรงเนี้ย ตั้งเสร็จต้องให้มันเป็น auto นะครับอันนี้กดได้นะครับกดได้นะครับ ให้สั่ง on ตอนนี้เลยก็ได้นะครับให้ทดสอบ on ตอนนี้เลยมันยังไม่ถึงเวลาแต่ต้องการลองดูว่าปั๊มทำงานไหมนะครับทีนี้เวลากดมาแล้วเราต้องกดมาที่ auto โอเคจากนั้นมันจะนับไปจนถึงเวลา 11:30 น.มันก็จะสั่งให้ตัว timer ทำงานปล่อยไฟช่องนี้ไฟตรงนี้ก็จะ on นะครับก็จะสว่างเป็นสัญลักษณ์ว่าตอนนี้ระบบ timer ได้ทำงานอยู่นะครับถ้าตรงนี้ดับก็คือ timer ดับแล้วนะ ไฟ ปั๊มที่เปิดตลอดเวลามันก็จะทำงานนะครับ แล้วเวลาเราเซตค่าเสร็จมันจะมีตัวเลขขึ้นตรงนี้พอขึ้นตรงนี้คือการเซตค่าสมบูรณ์มัน save ไว้แล้วเนี่ยขึ้นแล้วครับ เราจะกดพวกนี้ไม่ได้นะครับ บังเอิญว่าเอ้ยตั้งเวลาผิด ต้องการมาแก้ไม่ได้นะครับไปกดที่ปุ่มนี้1 2 3 4ตัวเลขนี้ก็จะหายเราก็จะมาแก้ได้เราดูว่าเราตั้งเวลาตรงไหนนะครับต้องการเปลี่ยนเวลาไหมกดเปลี่ยนเสร็จกดมาที่ช่องนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับแล้วรอให้ตัวเลขนี้ขึ้นมันก็จะ save บันทึกค่านะครับเท่านั้นเองนี่ก็คือการตั้งเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ปั๊มที่ผมทดสอบก็คือ2ตัวตัวนี้ครับนะครับตัวนี้ทำงานอยู่อันนี้ก็คือ เป็น timer ในช่องที่5ตามที่บอกคือช่องนี้ทำงานตลอดนะครับ ผมถ่ายน้ำจากสระนี้นะครับมาสระนี้คือถ่ายตลอดนะนี่ทดสอบให้ดูนะครับถ้าเราไปใช้ก็เอาไปใช้กับพวกปั๊ม submerse นะครับที่เติมน้ำจากบาดาลลงสระตลอดนะครับปั๊มที่2คือปั๊มจุ่มนะครับจุ่มอยู่ในน้ำตรงนู้นนะครับเวลาทำงานมันจะน้ำจะไหลออกตรงนี้อันนี้ทดสอบให้ดูตอนนี้มันหยุดอยู่ระบบอัตโนมัติแล้วนะครับอีกประมาณนะฮะ4 นาทีผมตั้งให้ปั๊มจุ่มทำงานที่ 11:40 น.ซึ่งปั๊มตัวนี้ไปรดสปริงเกอร์รอบสวนด้วยฝั่งนี้นะครับถ้าลายท่อนี้ไปก็จะเป็นรถสปริงเกอร์ตอนนี้ทดสอบให้ดูว่าสลับทำงานโดยอัตโนมัติ นะฮะเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับก็คือตัวเนี้ยปั๊มกำลังเท่ากันก็คือ72 โวลต์ทั้งคู่นะครับถึงใช้ Timer แล้วการสลับเวลาแบบนี้ได้คือมีแผงแค่ชุดเดียว สลับการทำงาน 2 ปั๊มปั๊มต้องสเปคเท่ากันก่อนนะครับเพราะว่ามันแค่สลับสายแผงวิ่งมาหาปั๊มตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะอันนี้ทำงานอยู่นะครับทำงานอยู่เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ3แผงอนุกรมปั๊มท่อน้ำออก 2 นิ้วนะฮะตัวนี้ของ Mtec นะครับแล้วก็ตัวปั๊มจุ่มนี้ก็ของ Mtec เหมือนกันสเปคเดียวกัน นะครับปั๊มจุ่มเนี่ยใช้สปริงเกอร์ได้ดูดน้ำขึ้นถังน้ำได้ดูดน้ำเติมลงแปลงนาได้นะครับท่อน้ำออก 2 นิ้วเหมือนกัน อีกประมาณ 1 นาทีเดี๋ยวปั๊มหอยโข่งจะหยุดทำงานนะครับ แล้วปั๊มตัวนี้จะทำงานนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับใกล้ถึงละปั๊มหอยโข่งตัวนี้ใช้สปริงเกอร์ได้ดูดน้ำเริ่มแปลงนาได้แล้วก็เอา ไปขึ้นถังน้ำได้เหมือนกันนะฮะท่อน้ำออก 2 นิ้วนะครับแต่ปั๊มจุ่มเนี่ยก็คือใช้งานง่ายนะครับข้อดีของเขาคือใช้งานง่ายนะครับ ต่อสายปั๊มเข้าหาแผงผ่านเบรกเกอร์แล้วจุ่มปั๊มลงต่อท่อขึ้นมาก็ใช้ได้เลยไม่มีปัญหาเรื่องต้องกรอกน้ำอันนี้คือปั๊มจุ่มถอดเก็บกลับบ้านได้ด้วยนะครับสักครู่นะฮะเดี๋ยวปั๊มจะหยุดละ หยุดไปแล้วนะครับ มาดูปั๊มตัวนี้ ปั๊มที่2ทำงานนี่ครับผมคือการสลับกัน ตัวนี้ก็จะสลับทำงานแค่ผมตั้งไว้แค่10 นาทีเขาก็จะทำงานแค่10 นาที นะครับปั๊มตัวนี้ทำงานแค่10 นาทีจากนั้นปั๊มตัวนี้หยุดแล้ว ปั๊มตัวหลักที่ตั้งให้ แล้วปั๊มตัวหลักก็จะทำงานต่อนะครับนี่ก็คือการเอาไปใช้งานนะครับบาดาลเติมสระแล้วสลับมาหอยโข่งรถ นะครับสปริงเกอร์รอบสวนนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้แบบนี้ได้เอา timer ตัวนี้ไปตั้ง โอเคครับผมนะครับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับได้เอาไปใช้งานกันนะครับใครที่ใช้ปั๊มแค่แผงชุดเดียวเติมน้ำลงสระ3แผงแล้วก็ตัว timer ตัวนี้รองรับสูงสุดได้แค่3แผงเท่านั้นนะครับทำงานอยู่ที่ 2-3 แผงถึงจะใช้ timer ตัวนี้ได้นะครับแผงไม่เกิน150 โวลต์ DC เพราะฉะนั้นแต่ละแผงต้องแรงดันไม่เกิน50 โวลต์ DC ปั๊มที่จะสลับกันทำงานได้ตามที่ผมบอกก็คือต้องเป็นปั๊มแรงดันเดียวกันนะครับ72 โวลต์ทั้งคู่อย่างนี้ก็จะสลับการทำงานได้ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ต้องไปเปิดปิดสลับเบรกเกอร์หรือคัทเอาท์หลังเตานะครับอย่างเช่นเราไม่อยู่บ้านปั๊มก็จะสามารถที่จะรดน้ำเองแล้วปิดเองแล้วก็สลับไปเติมน้ำลงสระเองเหมือนเดิมนะอันนี้ก็คือช่วยได้เยอะนะครับเอาไปเป็นแนวส่วน timer ตัวนี้ราคาอยู่ที่500 กว่าบาทนะครับใครที่สนใจผมแปะลิงก์สรรสินค้าไว้ใต้คลิปแล้วกันมีจำหน่ายทั้ง Lazada และ Shopee นะฮะตัวนี้ของ Mtec วันนี้ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ